พาเพื่อนๆมาชมไผ่รวกหวานหอมหยกมณีนะครับ พันธุ์ไผ่ที่เรา คัดเลือกแล้วนะครับ พันธุ์ไผ่ที่ให้ผลผลิตดีแล้วก็ให้หน่อดีรสชาติดี นะครับ พันธุ์ไผ่รวกหวานหอมหยกมณีนะครับ นี่ครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ ยังไม่พร้อมส่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เลย ถือว่าใช้ได้เลย เอาไปเลี้ยงสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็จะปลูกได้เลยนะครับ ถ้าดูแลดีๆ ก็อยู่ในร่มอะไรก็พอปลูกได้ช่วงนี้นะครับ รวกหวานหอมหยกมณีนะครับ สายพันธุ์ดีมากๆเลยนะครับ ชุดนี้ สำหรับท่านที่สนใจก็ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้เลย หอมหยกมณีครับเป็นไผ่รวกหวานที่รสชาติอร่อย รสชาติอร่อยน่าปลูกมากๆเลยนะครับ ชุดนี้ พันธุ์ไผ่รวกหวานหอมหยกมณีนะครับ ก็ถือว่า เพื่อนๆที่เคยปลูกไผ่ก็อาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้นะครับ แต่นี่คือสายพันธุ์ดีๆ ที่เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จัก ว่าเป็นสายพันธุ์ไผ่รวกหวานชนิดที่มีความอร่อย ปลูกง่ายนะครับ ดูแลง่าย ถ้าให้น้ำดีๆนะครับ เขาจะให้หน่อตลอดปีเลยนะครับ ให้หน่อดีมากเลยรากเยอะ แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ผมแนะนำให้น้ำเยอะๆเลยนะครับ เราจะปลูกไว้ตรงไหนดี ผมแนะนำให้ปลูกตรงที่เรา ใกล้ๆกับบ้านเรานะครับ ใกล้ๆกับบ้านเราสัก ตรงที่เราล้างจานอะไรพวกนี้นะครับ ทำครัวทำอะไรพวกนี้นะครับเขาจะน้ำจะไหลเข้าไปหาเขาตลอดยิ่งดี นะครับ ผมแนะนำให้ปลูกใกล้ๆใกล้ๆบ้านนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้รดน้ำได้ง่าย เขาจะให้หน่อดีเขาจะให้ผลผลิตดีมากๆเลยนะครับ นี่อีกสายพันธุ์ที่เราคนที่รักไผ่นั้นพลาดไม่ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าชุดนี้นั้น เป็นไผ่ที่น่าปลูกมากๆ เป็นไผ่ที่น่าสนใจมากๆ แต่ผมมีไม่เยอะนะ ต้นพันธุ์ผมมีไม่เยอะนะครับ แบ่งคนละต้น2ต้นนะพอได้นะครับ เพราะว่าผมมีไม่เยอะจริงๆ มีอยู่ไม่ถึง50ต้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าใครสนใจ ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมคิดว่าผมจะปลูกและปีนี้ ผมจะปลูกไว้สัก30ต้นดี ปีนี้ นะครับ ก็แนะนำให้กับเพื่อนๆได้ปลูกกันนะครับ หรือว่าท่านใดที่สนใจต้นพันธุ์นะครับ ก็ทักแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ทักแอดไลน์หรือว่าโทรสายตรงกันเข้ามาได้เลยครับ 093 965 4964 ครับ